มาติดตามดูขึ้นช่ายของเราในวันที่ 4 นะคะ ต้น นี้ค่ะ ครบ 4 วันแล้ว ใบเขียวเต็มที่แล้วนะคะ จากที่ตอนลงเป็นสีเหลืองอ๋อยเลย สีเหลืองอ่อนๆ ส่วนอันนี้ก็ โตขึ้นมาตามลำดับนะคะ ดูแข็งแรงดีเนาะ สำหรับอีกต้นที่ดูจะไม่รอดนะคะ ตอนนี้ใบเขา อันนี้จริงๆเป็นความผิดของเราเอง ที่ตอนชำมันควรจะตัดกิ่งนี้ออก แต่ว่าต้นนี้เขาเล็กมากอะค่ะ แล้วก็ เขามีแค่2กิ่งก็เลยไม่ได้ตัดออก แต่ก็ดูสิคะมัน ก็เหมือนจะเขียวขึ้นนะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวเรามาติดตามดูเจ้านี่กัน นะคะ แต่นี่ค่ะ เขาเริ่มมีใบใหม่ขึ้นมา ก็รอลุ้นว่ามันจะเน่าก่อนไหมนะคะ อันนี้มีตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนอะ คราวนี้มาดู โหระพาค่ะ กับวันที่ 4 สำหรับต้นนี้ที่ดูจะไม่รอด เริ่มเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะคะ เขาเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วดูแข็งแรงขึ้น แต่ว่าอาจจะมีสีเหลือง อยู่ที่เขาโดนแดดไปอะค่ะ คอพับคออ่อนไป เดี๋ยวเราก็จะลด G7 ต่ออีกนะคะ สำหรับต้นนี้เป็น น่าจะโอเคละ รอเติบโต อันนี้น่าจะอยู่ตัวแล้วค่ะสำหรับต้นนี้ แล้วก็ พาไปดู ผักกาดขาวในวันที่ 3 ค่ะ ก็ใบเริ่มขึ้นมาเยอะขึ้น สีเขียว เข้มเลยนะคะ อันนี้ก็ดูดีค่ะ เดี๋ยวยังไงจะพามา ชม อีกในวันถัดๆไป แอบโชว์เคลนิดนึง อันนี้เป็นเคลม่วงค่ะ อ้อ ต้นนี้ลองดูค่ะ ปักเล่นๆไม่ได้แช่น้ำอะไรว่าเขาจะรอดไหม ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง นะคะ เป็นผักกาดหอมค่ะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยสำหรับ 5 ต้นนี้สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ